จะต้องขอกราบสวัสดีคนชอบทุกคนด้วยครับ ตอนนี้ผมท็อปกับ map บล็อกฟู้ดแล้วก็ บล็อกฟู้ด ส่วนคนอื่นเห็นว่าผมฆ่ามาอยู่ตรงนี้ทำไม ก็อยากข้ามอ่ะคือแบบมันจะได้ตามคนอื่นเขา ก็อยากข้ามทำนองนั้น เออ แล้วผมก็ทำอะไรหลายอย่างด้วย เออ แล้วผมมีผลควันแล้วนะ เออรู้ไปว่าผลควันบินได้นี่หว่า คือผลควันนอกจากบินได้แล้วอ่ะ มันยังเป็นสายโลเกียอีกด้วย เออ แล้วถ้าบินอ่ะ มันสามารถปล่อยขี้นกได้ ไล่ลุ่ย อะไรคือไล่ลุ่ย เออช่างมาเถอะ เอางั้นคือมันปล่อยขี้นกไล่ลุ่ย เป็นผลที่ดีมั้ง เออลืมบอกไปพวกไอ้พวกนี้มีฮาคิด้วย เนี่ย อ๋อตอนแรกรู้ว่ามีฮาคิ เออ อย่างนั้นถ้าไม่มีฮาคิก็สวยดีครับ สงสัยตอนนั้นเลเวลเราได้ถึงมั้ง ถ้าไม่มีฮาคิก็สวยสิครับ อืมจัดการจัดการไปเลย คือคือแบบ คือ พลังอันนี้มันแบบก็ค่าจะดีเลยแหละ มันสามารถบินแล้วก็แบบ มันก็แค่บินอ่ะ แล้วก็แบบจัดการได้เรื่อยๆ ประมาณนั้น แล้วประหารนี่คือใครวะ เฮ้ย นี่ทำร้ายเราทำไมอ่ะ อีกระเทย โจมตีเลย คือแน่นอนมาคนนั้นจะแคร์เรามากเลย เออ เมื่อกี้แบบขอโทษนะครับ แฟนมึงคอพับ พับ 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 ตอนนี้เสือกหลับ หลับ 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 ไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย นี่แกจะทำอะไรอ่ะ ถ้าจะสู้กับเรางั้นเหรอ ก็ได้มา โจมตี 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 ก็มาดิครับ ใครคิดว่ากลัว เออฆ่าได้นี่ว่าดี จะได้ไม่มีใครมาแย่งฟาร์ม แต่ดูจากสภาพแล้วมันควรน่าจะกลับมาอีกรอบ เออ แล้วผมมีฮาคิด้วยลืมบอกไป ก็เป็นฮาคิที่ดีไหมก็ดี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  โอ้ตอนนี้เราใกล้จะทำเคสเสร็จแล้วอ่ะ โอ้โจมตีโจมตีโจมตี โรงเรียนของเราไฟไหม้คุณครูถูกไฟช็อตตายเด็กๆก็โง่ทุกวันเออรู้บอกไปคือผลความ skill บินมาฆ่าจะขี้โกงเลยแหละ คือมันไม่ต้องโดนรับ damage อ่ะยกเว้นว่าศัตรูพวกนั้นมันจะเป็นตัวโจมตีระยะไกล ระยะไอ้ไก่ ก็รอเล่น โอเคเมื่อกี้เพิ่งฆ่าคนไปคนหนึ่ง ก็จะต้องขอโทษนะครับแฟนมึงคอพับจริงๆเราควรน่าจะ reset นะ อืม อันแล้วอันนั้นเกาะอะไร นั่นเกาะอะไร แต่ไม่เป็นแต่ไม่ไปดีกว่าเออคือเพราะเราจะเสียเวลากับเกาะอันนั้นไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเออประมาณนั้น ร้อนชิบหายเปิดพัดลมเดี๋ยวเสียงลมแม่งก็จะเข้าอีก อืม ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปิดพัดลมไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้าหรือเปล่า ได้ยินกันไหมเสียงลมจะเข้าหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหล test คนน่าจะไม่เข้านะหวังว่าแบบนั้น โอเคเอาไปว่ามาเริ่มรับเคสไปเรื่อยๆประจนภัยขอให้มีเผื่อนเดินทางไปบนโลกว่าอฟินและเจ และอะไรต่อว่ากูก็ไม่รู้กูร้องเพลง ก็เป็นนะ อือหือต่อไปก็ได้เวลาไปโจมตีบะหานั่นต่อ อืมฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลเวลสองร้อยใช่ไหมก็ดี ฟาร์มจะได้เร็วๆหน่อย อืมคือผลควันมันก็จะดีเลยแหละ เออเดี๋ยวผมไหนๆก็มาแล้วก็เริ่มทำการทดลองผลควันได้เลยคือแบบอยากให้รีวิวด้วยใช่ไหมคือผลควันอะ skill แรกมันจะเป็นการปล่อยเออเปลี่ยนแขนเป็นอันนั้นแล้วก็ทุ่มลงที่พื้นซึ่งระยะมันก็โคตรกากเหมือนเดิม skill ที่สองมันเหมือนจะปล่อยอะไรสักอย่างหนึ่ง กำหมัดแล้วก็สี่อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเหมือนน้ำหมอกควันอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็โจมตีไปส่วนอันนี้ก็เป็นพลังอะไรก็ไม่รู้ปล่อยพายุทอร์นาโดควันเข้าไปส่วน skill นี้เป็น skill ที่แนะนำเลยแหละมันก็จะบิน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  แล้วก็ปล่อยขี้นกลงมาเพื่อให้มันหยะแหยงแล้วก็ตายไป ประมาณนั้นแหละ คือเพื่อให้มันหยะแหยงอะประมาณนั้น เออมีกล่องด้วย เออลืมบอกไปกล่อง คือประสบประสบการณ์นะ ที่ทะเลทรายมันจะมีอะไรด้วย อ้าว ตายหมดแล้วเหรอแย่จัง แล้วผลควันมันก็ พี วี พี ได้ไหมมันก็ใช้ได้มันก็ดีอยู่ แต่มันก็สู้ผลโมจิหรือผลมังกรไม่ได้อยู่ดี อันนั้นผลใช้สำหรับ พี วี พี เลยเฉพาะเลย คือผลควันมันก็ใช้ได้มันก็ดี เออ แล้วก็แล้วก็นั่งปล่อยขี้นกไปด้วย เออ ขี้นกขี้นก แตะหนึ่ง ไม่เห็นจะแตะเลยวะพูดก็แตะหนึ่งเฉยๆ โรงเรียนเขาเล่าไฟใหม่คุณครูถูกไฟช็อตตาย เด็กๆก็โง่ไปควายสบายสบายมีแต่ไปโรงเรียน อืม ประมาณนั้น ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักเพลงนี้หรือเปล่า เพลงนี้แบบเพื่อนที่โรงเรียนชอบร้องอ่ะ เออ แล้วผม แล้วผมก็ใช้ผลควันด้วย เออ มันก็มันจะมีเพลงจาก TikTok อันนึงที่แบบ ควันจากบุหรี่ของคุณมันลอยเข้าจมูกผมนี่มันสโมกเกอนี่นะสโมกเกออะไรสักอย่างหนึ่ง เออแล้วเราก็ทำเคสเสร็จแล้วด้วยนะพี่น้องประชาชน แปะๆนะพี่น้องประชาชน แล้วก็อัปเกรดอันนี้ไปผลปีศาจเราเพราะผลปีศาจเรานั้น มันจะช่วยฟาร์มได้อย่างดี ยิ่งเป็นผลโลเกียด้วย จริงๆนะ ถ้าจะเอาแบบเร็วๆก็ reset เลย มันจะได้แบบฟาร์มเร็วๆ แล้วก็ฟาร์มแบบนี้จนกว่าน่าจะเลเวลสองร้อยแหละ คือเดี๋ยวผมจะสอนวิธีฟาร์มให้ คือตอนแรกฟาร์มที่เกาะแรกใช่ไหม ให้ไปพวกโจมตีรับเชียรับเชียแล้วจนถึงเลเวลสิบห้าแล้วไปโจมตีพวกกอริลล่าซะ แล้วพอโจมตีพวกกอริลล่าเสร็จก็ ก็แค่นั้นแหละ ไปโจมตีพวกกอริลล่าพอ พอพวกกอริลล่าคือแบบ ถ้าคนคนนั้นเล่นเก่งจริงๆ คนก็แบบ เดี๋ยว อ๋อ มันเอฟเฟกต์ควันมันบังตาชิบหายเลยไอ้แม่ย้อยเอ้ยไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไม แต่ก็ช่างมันเถอะมันอย่างน้อยไหมเออแล้วเราปรับไปความเร็วอ่ะการความเร็วอ่ะคือความเร็วในการปล่อยขี้นกแบบหมายถึงความเร็วในการบินนะมันก็จะแบบช้าก็ใช้ได้แหละ แต่ ใช้ก็ใช้ได้ แต่เอียงไปทางแย่ชิบหาย อืม ตูม แล้วมีสองร้อยก็แรงใช้ได้ ปล่อยพายุทอร์นาโดควันเข้าไป ฟิวปล่อยขี้นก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  ตูม ตูม เออ แล้วผมก็ใช้ขาดำซันจิแล้วคือ skill มันก็แบบนี้ skill ที่สองส่วนอันนี้ skill แรกมันก็เป็นการกระโดดแล้วก็ทุ่มลงไป ส่วนอันนี้ดาบเริ่มต้นอย่าไปใช้เลยดีกว่านะครับคนดู คือแบบ คือแบบอย่าไปใช้มันเถอะนะ หมายถึงเออดาบอันนั้นน่ะ แต่มันก็ดาบนี้มันก็ใช้สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ดีใช้ได้ อืมประมาณนั้นเออแล้วเราลืมรับเคสใช่ไหมเนี่ย สงสัยเราต้องกลับไปรับเคสแล้ว เดี๋ยวนะรับเคสผิดชิบหายเออลืมบอกไปสำหรับคนที่ดูที่อยากรู้ว่าผมได้ผลควันมาจากที่ไหนผมสุ่มเอา ก็สี่หมื่นกว่าๆก็ถือว่าคุ้มไหมก็ใช้ได้ก็ดีดีดี ก็ดีแหละก็สี่หมื่นก็คุ้มมาแลกกับผลควัน เออแล้วผลควันหนึ่งผลราคาเท่าไหร่เลยวะ ไม่รู้สิ จริงๆความขี้เกียจก็เริ่มครอบงำแล้วนะ รู้สึกเริ่มขี้เกียจขึ้นมาแล้ว ประมาณนั้นรู้สึกเริ่มขี้เกียจแล้ว เออรู้สึกเริ่มขี้เกียจนะ ประมาณนั้นน่ะรู้สึกเริ่มขี้เกียจขึ้นมาแล้ว ก็อยากฟาร์มไวๆอ่ะ จริงๆก็ยังมีโค้ชคุณสอนนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า <coughs> เอาไปว่าตอนนี้เราก็ฟาร์มจนกว่าจะเลเวลสองร้อยกันดีกว่า ไม่รู้ว่าจะสองร้อยตอนไหนครับน้องๆ ผมไม่รู้ไม่รู้ว่าจะสองร้อยตอนไหนอ่ะแบบ ถึงแม้ตัวจะผมจะเล็กแต่ไอคิวผมสองร้อย อามาลิกิกะอามาลุกกุกุ อืม damage ท่านี้ก็เยอะใช้ได้นะเนี่ย อามาลิกุกะอามาลิกุกะอยากลอง combo จังเลย ถ้า combo แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้พุ่งขึ้นไปแล้วก็ปิ้ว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 แล้วก็ปล่อยขี้นกมาอีกแล้วก็ตุ้ม เสียดาย skill บิน reload ช้าเกินไปหน่อยบางคนน่าจะบินให้ต่อเนื่องกว่านี้แต่ก็ช่างมันเถอะก็ฟาร์มไปก่อน อืมฆ่าได้แล้วสี่ตัวดี แต่ไม่รู้ว่ากว่าจะไปคุอินเทลดาวมันจะต้องใช้เท่าไหร่ แต่ดูจากสภาพน่าจะเยอะเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ ประมาณนั้นโรงเรียนของเราไฟไหม้คุณครูถูกไฟช็อตตายแต่โรงเรียนผมไม่ได้ไฟไหม้จริงๆนะ แต่โรงเรียนผมไม่ได้ไฟไหม้นะครับ แล้วไอ้บอดโง่ตรงนั้นมันสายตาสั้นมองแต่ก้อนหินทำไมวะ รู้ผลนี้อาจจะมี skill สร้างภาพลวงตาก็ได้ โอเคช่างมันเถอะตอนนี้ก็ทำ damage ได้เยอะอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ทำบินไปเรื่อยๆจนกว่าจะรอ skill ทุกอย่างเสร็จแล้วก็ปิ้วปิ้วปิ้ว แล้วก็ใช้เอออันนี้อื่นก็ได้ด้วย เออแบบ แบบ เออ แบบพวกแบบ เออท่าอื่นอย่าใช้แต่ผล ไม่งั้นมันจะแบบไม่ต่อเนื่องกันประมาณนั้น ตอนนี้เลเวลเราก็ร้อยแปดสิบห้าแล้วอะ โอเค อัพเท่านี้ไปก่อน อืม คือแบบเราเป็นสายผลปีศาจนะประมาณนั้น อืมรถทำได้ไงวะ เออ เออลืมบอกไป อืม ประมาณนั้นแหละ เออ ก็จะต้องขอโทษน้องๆที่กำลังทานข้าวด้วยนะครับ ที่พูดว่าขี้นกขี้นกมากเกินไป คือท่านี้มันก็เหมือนกับปล่อยขี้นกจริงๆอ่ะ จริงๆมันก็คือการปล่อยควันนั่นแหละ แต่ผมชอบเรียกว่ามันว่าขี้นก ไม่รู้เพราะว่าอะไร เพราะว่านกตัวอาจจะชอบชอบทำแบบนี้ก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่นกก็ได้ ไม่สิ ไม่ไม่ไม่นกไม่ได้ปล่อยขี้นก แต่นกอ่ะมันโอหะ เหมือนกับพวกคนอ่ะ บางคนก็อาจจะเป็นนกในนี้ก็ได้อ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ บางคนอ่ะ อาจจะเป็นนกอ่ะ แบบ อาจจะเจ็บ โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจว่ามาลางคน ประมาณนั้นอ่ะ แบบโนะอ่ะ แบบจีบสาวไม่ได้อ่ะ โนะอ่ะ ไอ้โนะ รวมถึงกูด้วยอ่ะ ถึงแม้กูไม่ถึงแม้ช่วงนี้กูจะไม่ค่อยจะชอบใคร เอาง่ายๆคือตอนนี้กูไม่มีแฟน ถามว่าอยากมีไหม จริงๆผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ คือแบบ ไม่เข้าใจบางคนอ่ะ คือแบบบางคนแบบ โอ้ยอยากมีแฟนอ่ะ โนะโนะตลอดเลยอ่ะ แบบโนะตลอดอ่ะ แล้วก็แบบพอมีแฟนแต่แบบ ไม่อยากมีแฟนเลยอ่ะ แฟนชอบใช้แต่เอาแต่ซักผ้าอ่ะ ประมาณนั้น อืม แล้วเข้าใจผู้ชายสมัยนี้เนาะ รวมถึง ผมที่ไม่เข้าใจผู้หญิงสมัยนี้อะ ว่าทำไมพวกเธอนะชอบออกกำลังกายแล้วก็หุ่นฟิตหุ่นแล้วก็กลายเป็นบุรุษใจเกเร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับบุรุษใจเกเรด้วย คือผู้หญิงสมัยนี้มันเริ่มจะใจเกเรแล้วนะ คือผู้หญิงสมัยนี้นะไม่ใช่ผู้หญิงสมัยก่อนนะ คือแบบถ้าผู้หญิงสมัยก่อนแบบอืมแกทำหนึ่งนะครับผู้หญิงสมัยนี้แบบรุมกระทืบผู้ชายแบบ รุมกระทืบผู้ชายได้อะแล้วอะผู้หญิงสมัยนี้อะ คือแบบแรงน้อยแต่ชอบรุมกระทืบ ประมาณนั้นแหละ คือ เออ แล้วที่โรงเรียนผมมันจะมีเทศกาลหนึ่งอะ เทศกาลชอบถอดกางเกงคือผู้หญิงจะชอบมาถอดกางเกงในวันพฤพฤหัสอะที่มาจะมาถอดกางเกงผู้ชายอะ ประมาณนั้น อืมใช่ใช่คือผู้หญิงสมัยนี้มันชอบใจเกเร ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไมมันก็เหมือนกับเธอนั่นแหละที่ทำไมอ่ะบอกว่าดีเกินไปอ่ะแต่ทางที่แบบดีก็ยิ่งดีไง แล้วตรงนั้นคืออะไรวะ อ๋อ ความผิดพลาดของผู้สร้างนั่นเอง ไม่ นั่นมันโนะ ใช่ มันคือโนะ เพราะว่า โอ้ยเจ็บไปทางหัวใจไอ้ไม่มีแฟน รวมถึงกูด้วย คือแบบ เออ ประมาณนั้น เฮ้ย มันมันมัน เจ้าหนูเขามานี่สิ อะไรครับ จะพาไปดูของดี เห็นไหมกลัวเราอ่ะแบบ จะพาไปดูของดี พาเดินไป ที่โขดหินที่ตรงนั้นมันสาวพันมันเป็นเหมือนดังฝันจนก็โลลา และ โธ่ ไม่พูดไม่พูดไม่พูดน้องเรานะเป็นช่องแบบคนดีคนดีจริงๆ แบบถึงแม้จะโรคจิตแล้วก็ซาดิสไปหน่อยก็เถอะเหมือนกับใครสักคนหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ <laughs> ประมาณนั้น คือเราไม่รู้ว่าแบบตรงนั้นมันคืออะไรมันคือความผิดพลาดหรือเปล่าทำไมตรงนั้นไม่สูงจัง ช่างมันเถอะ ทำไมบะหานั่นมันหน้าด้านจัง ถ้าอยากตายก็เข้ามาเลยสิ ถึงแม้แม่มันจะเหมือนปิด พี วี พี ก็เถอะ เห็นไหมกลัวเราจนหัวหดแล้วอ่ะเออก็เรามันน่ากลัวครับน้องๆ อืมประมาณนั้น เออ แล้วผมสงสัยอย่างหนึ่งอ่ะว่าในวันพีซมันมีจะมีผลน้ำไหมอ่ะผลน้ำอ่ะที่เปลี่ยนร่างกายตัวเองให้เป็นน้ำอ่ะมันจะมีหรือเปล่าอ่ะผลน้ำอ่ะอยากรู้จังอ่ะ แบบว่าผลน้ำมันจะเป็นยังไงอ่ะอยากรู้อ่ะผลน้ำอ่ะแบบผลน้ำมันจะว่ายน้ำได้หรือเปล่าผลปีศาจมันบัดมันบอกว่าแบบจะว่ายน้ำกันไม่ได้อ่ะประมาณนั้นอ่ะ แล้วผลน้ำอะมันจะว่ายน้ำกันได้หรือเปล่าแต่น่าจะว่ายได้แหละเพราะแม้แต่ผลปกติในบอกพุทธอ่ะที่แบบมันไม่ใช่ผลน้ำอ่ะแบบมันก็ยังสามารถว่ายน้ำได้เลยอ่ะ ดูสิมันเหมือนกิ้งไปเป็นโดนัท แล้วพอพูดถึงโดโดนัทก็พูดถึงชายคนนี้ไม่ได้เอสมัดอัดขี้ ที่กลายเป็นโดนัท ประมาณนั้น ใช่โดนัท ประมาณนั้นแหละมันคือโดนัท แล้วเราก็ทำเคสเสร็จเป็นหนึ่ง อี เอ ไม่ไม่ไม่ มันไม่ใช่ อี เอ ไม่ใช่หรอหน่วย อี เอ มันก็คือหน่วยวัดของสปูสปินสปับทางคณิตศาสตร์ของเจ็ดสิบสองบวกแปด หนึ่งบวกสองได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สามบวกสามได้หก สี่บวกสี่ได้เก้าสิบเก้าล้าน รอฉันรอเธออยู่ติ่งนั่งนึงมาดาเธอรอฉันรอเธออยู่แต่เธอกลับไม่มาสักทีรอกี่ครั้งก็ไม่มายังกับเรานกอยู่นั่นสิตูนั่นสินั่นมันนกนี่หว่าไอ้นกไอ้นก แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับนกวะ เออช่างมันเถอะ เออแล้วผมมี combo ดีๆด้วยอันดับแรกคือมันเป็น combo ในการฟาร์ม ไม่รู้ว่าถ้าจะสู้กับคนคนจะสามารถใช้ combo นี้ได้หรือเปล่าเพราะมันก็เป็นชื่อคนนั่นเองอันดับแรกพวกยูจะต้องทำแบบนี้ก่อนแล้วให้ผมกระโดดแบบนี้กระโดดทับแล้วก็ ปล่อยแล้วก็สู้แล้วก็บินแล้วก็จะได้ damage แบบโคตรตีโคตรตาโคตรตืดขโมยละมาจีดมาตืดแบบเกือบหมื่นเลยอะ ประมาณนั้นนะเป็นน่าจะเป็น combo ที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่อะดูสิ damage เป็นหมื่นเลยนี่ อืม ซึ่งแน่นอนคนดูเขาไม่อยากรู้หรอก เพราะว่ามันมี combo อื่นที่ฟาร์มได้ง่ายกว่านี้ไม่เหมือนกับเราอะ ที่มีสมองเพียงแค่แปดหมื่นสี่พันเซลล์อะแล้วใครจะไปล้า โอ้ยเจ็บไปทางหัวใจนะนะยังคน เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เหนื่อยมากๆแล้วแบบปวดหลังไปหมดแล้วจนกลายเป็นกุ้งอ่ะ คุณคุณคนน่าจะรู้ว่ากุ้งมันเป็นสภาพยังไง ก็นั่งโกงหลังเหมือนกับกูในตอนนี้ไงใช่ประมาณนั้น ว่ามีกล่องเพชรตรงบ้านสีเหลืองทองตรงนี้ด้วยสมแล้วที่เป็นบ้านสีทองดี โอเคต่อไปตัวสุดท้าย อันติไปเลย กระเด็นไปไหนวะให้หวัดดี ไม่ไม่ไม่ หวัดดีตัวสุดท้ายใช่ไหม ตายซะ เออไม่ใช่ตัวสุดท้ายว่ะโอเค เหลืออีกแปดอีเหลืออีกสี่ตัวอุตส่าห์หรือว่าจะเป็นตัวสุดท้ายไอเวียนพลพระ เอ้ยลอยปล่อยขี้นกจัดการเดี๋ยวก็เสร็จ เจ็บหาย โอเคจะต้องระวังคนมีผลพระดีๆ โอ้แย่งเราหมดเลยไอเลวไอชั่ว ไอซาวะไอละยำ แย่งกูหมดเลย ขโมยไป ขโมยไปแย่งกูหมดเลยเลยเลยบาบาฟ้าอยู่ ก็สาบแช่งให้แกเป็นได้แค่เพื่อนอีต่อไปไม่มีผู้หญิงมาจีบอีต่อไปแล้วเพราะกูมันใช่ในตัวมึงไงอีจ๊ะ โอ้เอาเปรียบเพื่อนกันจัง หมั่นไส้ว่าปล่อยขี้นกใส่แม่ม อูไอเลวไอลายำ ทุกคนทุกคนอย่าลืมประจานมันด้วยนะครับตรงไหนนะชื่อมันอ่ะโอเคเดี๋ยวไปหาชื่อมันก่อนเพื่อจะไปประจานเพื่อจะไปทัวร์ลงทูซับวันที่มาลูสองหายไปไหนแล้วฟะอยู่ ไอละยำไอชั่วร้าย แกมันตัวร้ายในบทละคร ไหนนะชื่อมันนายว่ารอรอชื่อมันทูซับวันที่มา เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตดีๆมันจะมีคำว่า F เดี๋ยวไปดูก่อน เออบาหานี่อ่ะเนี่ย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  F R O เออ เนี่ยเนี่ยคนนี้ ดูจากสภาพดูจากอาการแล้วไอ้หมอนี่คงน่าจะเป็นโรคเออนะ โอเคได้แล้วสองร้อย ดีนะที่ไม่ได้เจอกับคน ที่เป็นเลอะโรคเออแบบนานนานไปหน่อย ดีนะที่ออกมาได้เอาไปว่าเรามาบินกันเถอะ ไปติดคุวัดเดอะฟักเกอร์ กันเถอะ ดีนะที่โชคดีนะที่แบบไม่ได้เจอแบบคนที่เป็นโรคเออแบบเสพกัญชาแล้วปัญญาอ่อนแล้วก็เออแล้วเป็นโรคอีอ้างขนาดนั้น เดี๋ยวแถมเราสู้ไม่ได้ด้วย ต่อให้เราจะมี skill นี้ก็ตาม ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงคุกอินเพลดาวแล้วก็ได้เวลาจะติดคุก what the fucker เป็นที่เรียบร้อย ใกล้ใกล้จะถึงเวลาติดคุก what the fucker ประมาณนั้นแหละ โอเคถึงคุกอินเพลดาวแล้ว อันนี้คืออะไรเอออันนี้คือ save บ้านโอเคโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว เอ้ยไม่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 เราจะไม่ตาย ซึ่งแน่นอน ไอ้พวกนี้มันไม่มีหาคิดใช่ไหมว่าก็จะตีเราไม่เข้าวายวาย ไหนนะจุดรับเคสนี่ไงจุดรับเคส เนี่ยมันก็จะให้เราตีพวกโจรกระจอกงอกง่อยพวกนั้น เดี๋ยว จริงๆร้อยเก้าสิบก็มาได้แล้วนี่หว่า เออ โง่ตั้งนาน เอาเป็นว่าก็จะต้องกดเก้าตัวคลิปแต่เพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วย ในตอนนี้ผมก็ได้เวลาจะมาต่อยโจรแล้วก็เช็ดหยอดโจรแล้วหลอกให้มันเก็บสบู่ เออ มันแปะๆเลยนะ เอาเป็นว่าไม่มีอะไรเหรอช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย ถ้าอยากให้มี Blox Fruits ต่อไป ก็ถ้ากดไลค์ยิ่งเยอะก็จะยิ่งมาไวนะครับบ๊ายบาย